ถ้าคุณเห็นภารโรงหญิงธรรมดาธรรมดาก้าวเข้าห้องประชุมของบริษัทใหญ่ คุณจะไม่คิดเลยว่า เธอกำลังจะทำในสิ่งที่เขย่าอำนาจ CEO จนแทบทรุด เอกสารมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ถูกฉีกต่อหน้าทนายความและหุ้นส่วน เสียงอึ้งเสียงหวาดกลัวและความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ว่าเบื้องหลังการกระทำครั้งนี้คืออะไร ภายในห้องประชุมกระจกใส แสงไฟนีออนสะท้อนบนโต๊ะไม้โอ๊กกอยาว เสียงกระซิบจากเหล่าทนายความดังเบาๆ บรรยากาศหนักอึ้งจนทุกลมหายใจฟังชัด หญิงภารโรงก้าวเข้ามาด้วยรองเท้าผ้าใบเก่า มือเธอถือแฟ้มเอกสารที่หนาแน่น สายตาของบอร์ดบริหารจับจ้อง ไม่มีใครคาดคิดว่าเธอจะกล้าเดินตรงเข้ามา ซีอีโอนั่งไขว่ห้าง แววตาเฉียบคมเต็มไปด้วยอำนาจ เสียงเขาเรียบเย็น คุณรู้หรือไม่ว่าเอกสารนั้นมีค่ามากเพียงใด หญิงภารโรงยืนนิ่ง หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนกลองรัว เหงื่อซึมที่ฝ่ามือทำให้กระดาษลื่น แต่ดวงตาเธอกลับแน่วแน่ เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอก ความเงียบกดทับทุกคนรอบโต๊ะ มือทนายความสั่นเล็กน้อย ปากเขาอ้าค้างเหมือนอยากห้ามแต่ไร้เสียง หญิงภารโรงค่อยๆยกสัญญาขึ้นสูง กระดาษสีขาวสะท้อนแสงไฟจ้า ทุกสายตาเบิกกว้าง เสียงเก้าอี้เลื่อนกระทบพื้นดังก้อง แล้วเสียงฉีกกระดาษดังขึ้น ฉีกขาดกลางห้องประชุม เศษกระดาษปลิวตกบนพื้นราวหิมะกระจาย ทุกคนอ้าปากค้างเหมือนเวลาหยุดเดิน มือของเธอสั่นแต่ดวงตาไม่หวั่นไหว กลิ่นหมึกสดใหม่ยังติดปลายจมูก เธอหายใจแรงเหมือนเพิ่งพ้นพายุ ความเงียบหนาหนักกลายเป็นความตื่นตระหนก ซีอีโอลุกขึ้นทันที เก้าอี้กระแทกกับพื้นเสียงดังสนั่น ใบหน้าเขาเปลี่ยนเป็นแดงเข้ม สายตาทุกคู่หันไปยังหญิงภารโรงราวกับเธอเป็นไฟลุกโชน ทนายความรีบก้าวเข้ามา มือพยายามเก็บเศษกระดาษ เสียงพูดรนรานดังสับสน คุณทำอะไรลงไปนี่คือหลายล้านดอลลาร์ หุ้นส่วนบริษัทบางคนยกมือปิดปาก บางคนยืนนิ่งเหมือนถูกตรึง ความหวาดกลัวและความตกใจไหลปกคลุมทั้งห้อง อากาศเหมือนหนาวเย็นจับใจ หญิงภารโรงยืนนิ่งกลางห้อง ดวงตาเธอมองตรงไปยังซีอีโอเสียงหัวใจเต้นดังก้องในหู ราวกับทุกวินาทีคือการท้าทาย ใบหน้าซีอีโอเต็มไปด้วยความโกรธ เส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบๆอย่างชัดเจน เสียงลมหายใจของเขาหนักและถี่ ห้องประชุมทั้งห้องเหมือนถูกแช่แข็งด้วยแรงอารมณ์ ทนายความคนหนึ่งพยายามจะเอ่ยปาก เสียงเขาสั่นเหมือนคนเสียขวัญ เรื่องนี้อาจแก้ไขได้เราอาจพิมพ์สัญญาฉบับใหม่ แต่คำพูดยังไม่ทันจบ CEO ก็ตวาดเสียงดัง แก้ไขได้อย่างไรเอกสารนี้คือหลักฐานทางกฎหมาย เสียงคำรามสะท้อนก้องไปทั่วห้อง คนรอบข้างสะดุ้งเฮือกเหมือนถูกฟาด เก้าอี้บางตัวขยับหนีโดยไร้ผู้ครอบครอง หญิงภารโรงยังคงยืนนิ่ง แม้เสียงรอบตัวจะปั่นป่วน แม้แววตาที่จับจ้องจะเต็มไปด้วยแรงกดดัน แต่หัวใจเธอไม่หวั่นไหวอีกต่อไป กลิ่นอับของพรมเก่าที่ซึมด้วยฝุ่นและน้ำยาทำความสะอาดลอยปะปนกับกลิ่นหมึกจากเศษสัญญาที่กระจาย อากาศในห้องหนาแน่นจนเหมือนขาดออกซิเจน ทุกคนหายใจติดขัดราวกับกำลังจมลงในความเงียบ หุ้นส่วนชายวัยกลางคนลุกขึ้น มือเขาสั่นเมื่อชี้ไปที่เธอ เสียงดังสะบัดออกมา คุณไม่มีสิทธิ์นี่ไม่ใช่เรื่องของคุณ แต่เธอหันกลับมาช้าๆ สายตาเรียบสงบเหมือนผิวน้ำที่ปกปิดพายุใต้น้ำ ริมฝีปากขยับเอื้อนเอ่ยประโยคสั้นๆ แต่หนักหน่วงจนทั้งห้องเงียบกริบ ฉันมีสิทธิ์เมื่อมันเกี่ยวกับชีวิตที่ถูกเอาเปรียบ เสียงทุ้มชัดเจนก้องสะท้อน ซีอีโอก้าวเข้ามาใกล้จนเงาของเขาทาบทับตัวเธอ แสงไฟสะท้อนบนเรือนตาเขาเป็นประกายวาววับ มือใหญ่กำหมัดแน่นเหมือนพร้อมจะระเบิดทุกวินาที หุ้นส่วนอีกคนรีบเข้ามากั้นกลาง เสียงเขาสั่นปนความหวาดหวั่น ใจเย็นก่อนเรื่องนี้อาจทำให้บริษัทเสียหายร้ายแรง แต่คำเตือนนั้นเหมือนสายลมที่ไม่อาจหยุดไฟ หญิงภารโรงก้าวไปข้างหน้า เท้าของเธอเหยียบลงบนเศษกระดาษที่ขาดรุ่ย เสียงกรอบแกรบดังสะท้อนในความเงียบ เหมือนเป็นการย้ำเตือนว่าไม่มีวันหวนกลับ ในวินาทีนั้นทุกคนเหมือนลืมหายใจ ทนายความบางคนหยดเหงื่อไหลลงข้างแก้ม หุ้นส่วนบางคนยกแก้วน้ำขึ้นดื่มแต่มือสั่นจนหก บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ไร้ทางออก สายตาของหญิงภารโรงยังคงแน่วแน่ หัวใจเธอเต้นแรงแต่มั่นคง เหมือนกลองศึกที่กำลังท้าทายอำนาจอันใหญ่หลวง ความเงียบกลายเป็นแรงระเบิดที่พร้อมจะแตกกระจาย ซีอีโอจ้องตาเธอไม่กระพริบ ดวงตาคมกริบเต็มไปด้วยความคับแค้น ราวกับไฟที่พร้อมจะเผาผลาญทุกสิ่งที่ขวางหน้า เสียงหายใจของเขาหนักหน่วงจนได้ยินชัดในความเงียบ หญิงภารโรงไม่ถอยแม้เพียงก้าวเดียว แม้เงาร่างใหญ่ของเขาจะบดบังเธอทั้งตัว แม้ความเงียบจะกดดันเหมือนภูเขาถล่ม เธอก็ยังยืนตรงกลางห้องอย่างมั่นคง คุณคิดว่าการฉีกสัญญาจะเปลี่ยนอะไรได้หรือ ซีอีโอเอ่ยด้วยน้ำเสียงต่ำและเย็นเยือก เสียงนั้นเต็มไปด้วยการดูถูกและข่มขู่ เหมือนงูเห่าที่เลื้อยเข้ามาใกล้เหยื่อ หญิงภารโรงก้มลงเล็กน้อย สายตาเธอมองเศษกระดาษที่เกลื่อนอยู่ใต้เท้า ลมหายใจเธอสั่นแต่เสียงที่เปล่งออกมาหนักแน่น มันเปลี่ยนได้เมื่อมันปลดปล่อยฉันจากพันธนาการที่ไม่เป็นธรรม ทนายความหลายคนหันมามองหน้ากัน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งแต่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย หุ้นส่วนบางคนเริ่มลุกขึ้นยืน เสียงเก้าอี้กระแทกกับพื้นดังสะท้อนเป็นจังหวะอึดอัด พันธนาการอะไร ซีอีโอว่าเสียงดังจนผนังห้องสะท้อน เสียงนั้นทำให้กระจกสั่นเหมือนพร้อมจะแตก ความโกรธของเขากระแทกเข้าใส่ทุกคนในห้อง หญิงภารโรงเงยหน้าขึ้น แววตาของเธอเต็มไปด้วยประกายแห่งความกล้า ริมฝีปากขยับช้าๆชัดเจนทุกถ้อยคำ สัญญานี้คือการขโมยชีวิตของฉันและของคนอีกมากมาย เสียงเธอก้องสะท้อนในอกทุกคน หุ้นส่วนหญิงคนหนึ่งเบิกตากว้าง มือเธอสั่นจนแก้วน้ำในมือหล่นแตกบนพื้น เสียงแก้วแตกเหมือนเป็นสัญญาณแห่งความจริงที่ถูกเปิดเผย คุณหมายความว่าอย่างไร เสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมห้อง ชายร่างท้วมสวมสูทดำยืนขึ้น สายตาเขาจับจ้องไปที่หญิงภารโรงเต็มไปด้วยความสงสัย เธอสูดหายใจลึก เสียงหัวใจดังเหมือนกลองศึกในอก ลมหายใจเต็มไปด้วยกลิ่นฝุ่นเก่าและหมึกที่ยังติดค้าง เธอพูดออกมาอย่างมั่นคง บริษัทนี้ใช้สัญญา เพื่อบังคับให้คนจนอย่างฉันทำงานเกินกว่าที่มนุษย์ควรทำได้ ค่าแรงต่ำเกินจริง สิทธิที่ควรมีถูกเขียนออกไปด้วยคำพูดสวยหรู และทุกครั้งที่เราลงชื่อมันคือการยกชีวิตเราให้คุณครอบครอง ทั้งห้องประชุมเงียบกริบ แม้แต่เสียงนาฬิกาที่เดินก็ฟังเหมือนหยุดนิ่ง ซีอีโอชะงักไปเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่สีหน้าจะกลับมาเป็นโกรธเกรี้ยวกว่าเดิม เขาทุบโต๊ะไม้โอกอเสียงดังสนั่น แฟ้มเอกสารหลายเล่มกระเด็นตกพื้น เสียงกระแทกนั้นสะเทือนเข้าไปถึงอกทุกคนในห้อง หุ้นส่วนบางคนสะดุ้งจนถอยไปสองก้าว แกมันก็เป็นแค่ภารโรง เสียงเขาเหมือนฟ้าผ่า แกไม่มีสิทธิ์มาตัดสินบริษัทที่ฉันสร้างด้วยเลือดและเหงื่อ แต่หญิงภารโรงกลับก้าวเข้าไปอีกหนึ่งก้าว เธอยืนใกล้เขาจนได้กลิ่นโคโลนแรงฉุนปนกับความโกรธ สายตาเธอยังคงไม่สั่นไหว น้ำเสียงเธอหนักแน่นยิ่งกว่าก่อนหน้า ฉันอาจเป็นภารโรงแต่ฉันคือคน ฉันไม่ใช่ทรัพย์สินที่คุณจะกำหนดด้วยตัวหนังสือ เศษกระดาษที่ปลิวอยู่ใต้เท้าเหมือนตอกย้ำถ้อยคำของเธอ หุ้นส่วนหลายคนเริ่มพึมพำเสียงต่ำ บางคนเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง บางคนแม้แต่กลืนน้ำลายยังยากเย็น ซีอีโอหายใจแรงจนหน้าอกกระเพื่อม ใบหน้าแดงก่ำเหมือนพร้อมจะระเบิด แต่เสียงของหญิงภารโรงยังดังชัด เหมือนค้อนที่ฟาดลงบนหินหนักๆ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของฉัน แต่มันคือเรื่องของทุกชีวิตที่คุณทำให้ต้องทนทุกข์ วันนี้ฉันฉีกสัญญา แต่วันหน้าอาจมีคนอีกนับร้อยนับพันที่พร้อมจะลุกขึ้นเหมือนฉัน ทั้งห้องเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน แววตาของหุ้นส่วนหลายคนเปลี่ยนไป ความกลัวเริ่มผสมกับความลังเล และความจริงที่ถูกซ่อนเร้นเริ่มเผยโฉมต่อหน้า ซีอีโอจ้องหน้าเธอเหมือนสัตว์นักล่าที่ถูกท้าทาย แววตาเต็มไปด้วยความโกรธที่แทบปะทุเป็นเปลวไฟ มือเขากำแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด เสียงหายใจดังฟืดฟาดราวกับพยายามกลืนความบ้าคลั่งเอาไว้ หุ้นส่วนบางคนขยับเก้าอี้ออกห่าง สายตาเต็มไปด้วยความลังเล บางคนก้มหน้าลงต่ำไม่กล้าแม้แต่จะสบตา ทนายความที่นั่งแถวหลังเริ่มเก็บแฟ้มเอกสารเงียบๆ เหมือนรู้ดีว่าพายุลูกใหญ่กำลังจะซัดเข้ามา เธอกำลังทำลายอนาคตของบริษัทนี้ เสียงซีอีโอต่ำและสั่นสะท้าน เขาก้าวเข้ามาอีกก้าวจนแทบจะชนเธอ เงามืดจากร่างสูงใหญ่บดบังเธอแทบทั้งตัว หญิงภารโรงเงยหน้าขึ้น ใบหน้าเธอเปื้อนเหงื่อแต่ดวงตากลับสว่างวาบ เสียงเธอหนักแน่นเหมือนระฆังที่ก้องสะท้อน ฉันไม่ได้ทำลายอนาคต ฉันกำลังเปิดเผยความจริง เสียงเธอทำให้ห้องประชุมสั่นสะเทือนยิ่งกว่าเสียงตวาดของเขา หุ้นส่วนหญิงที่นั่งมุมห้องยกมือปิดปาก น้ำตาคลอเบ้าเมื่อได้ยินคำพูดนั้น บางคนเริ่มส่ายหน้าอย่างช้าๆราวกับตาสว่าง ซีอีโอกัดฟันกรอด เสียงฟันบดเข้าหากันดังจนคนใกล้ๆได้ยิน เขาตวาดก้อง ความจริงของเธอมันไม่มีค่าอะไรเทียบกับเงินหลายพันล้าน หญิงภารโรงก้าวออกจากเงามืด เศษกระดาษที่ปลิวอยู่ใต้เท้าแตกเสียงกรอบแกรบ เธอยืนตรงกลางห้องอีกครั้ง สายตาเธอเจาะลึกไปยังผู้ฟังทุกคน เงินของคุณซื้อความเงียบได้ แต่ไม่อาจซื้อศักดิ์ศรีของคนที่ถูกเหยียบย่ำ คำพูดนั้นเหมือนมีดคมที่ฟันผ่านอากาศ หุ้นส่วนบางคนถึงกับหลบตา ทนายความบางคนก้มลงเก็บปากกา เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นราวกับคลื่นที่เริ่มซัดเข้าฝั่ง จู่ๆหุ้นส่วนชายวัยกลางคนก็ลุกขึ้น เสียงเขาแข็งกระด้างแต่สั่นเล็กน้อย เธอพูดถูกเราปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมานานเกินไปแล้ว ทั้งห้องตะลึงงัน ซีอีโอหันขวับไปมองด้วยแววตาเดือดพล่าน แกกำลังทรยศฉันงั้นหรือ ชายคนนั้นสั่นหัว ไม่ใช่การทรยศแต่เป็นการยอมรับความจริง สัญญาพวกนี้กดขี่แรงงานเราทุกคนรู้ เราแค่หลับตาเพราะเงินปิดปากเรา เสียงหายใจหนักๆดังขึ้นทั่วห้อง หุ้นส่วนอีกสองสามคนลุกตาม ใบหน้าพวกเขาเต็มไปด้วยความกดดัน แต่ในแววตากลับมีประกายแห่งการตัดสินใจ หญิงภารโรงมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่สั่นสะท้าน เธอไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเริ่มจุดไฟ หรือกำลังจะถูกดับลงตรงนี้ แต่เธอรู้เพียงว่าก้าวนี้ไม่มีวันหวนกลับ และเธอจะไม่ยอมก้มศีรษะอีก ซีอีโอตะโกนเสียงดังจนแทบขาดใจ พวกแกทั้งหมดมันก็แค่พวกขี้ขลาด บริษัทนี้เป็นของฉัน ไม่มีใครแย่งมันไปได้ เขาทุบโต๊ะอีกครั้ง เสียงดังสะท้อนจนแก้วน้ำสั่นไหว บางคนสะดุ้งจนแทบล้มลงจากเก้าอี้ แต่หญิงภารโรงกลับก้าวเข้ามาใกล้โต๊ะนั้น เธอยกเศษสัญญาที่ขาดครึ่งขึ้นจากพื้น เศษกระดาษสั่นในมือเธอ แต่เสียงเธอกลับคมชัดยิ่งกว่ามีด สัญญาของคุณอาจเคยควบคุมเรา แต่วันนี้มันไม่มีค่าอะไรอีกแล้ว เงียบงันครอบคลุมห้องอีกครั้ง สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่เธอ หุ้นส่วนบางคนเริ่มพยักหน้าเบาๆ ทนายความบางคนวางปากกาลงบนโต๊ะอย่างหมดหวัง และในวินาทีนั้น ความโกรธของ CEO ปะทุขึ้นจนทุกคนกลั้นหายใจ เขาก้าวออกจากเก้าอี้ด้วยแรงที่ทำให้มันล้มกระแทกพื้น เสียงดังสนั่นเหมือนฟ้าผ่ากลางห้องประชุม แต่หญิงภารโรงยังคงยืน สายตาเธอไม่สั่นไหวแม้แต่น้อย ในหูเธอมีเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง ดังชัดเจนเหมือนกลองรัวที่ท้าทายสงคราม ซีอีโอก้าวเข้ามาอย่างดุดัน รองเท้าหนังราคาแพงกระแทกพื้นห้องประชุมเสียงดัง ทุกย่างก้าวเหมือนค้อนที่ทุบลงกลางอกของทุกคนที่นั่งอยู่ สายตาของเขาเหมือนเปลวเพลิงที่พร้อมจะแผดเผา หญิงภารโรงยืนนิ่ง ร่างเล็กของเธอตรงข้ามกับเงาร่างใหญ่ที่คืบคลานเข้ามา เธอรู้สึกถึงลมหายใจร้อนจัดที่พ่นออกมาจากเขา กลิ่นโคโลนผสมกับความโกรธกลายเป็นกลิ่นฉุนราวกับควันไฟ เสียงกระซิบของหุ้นส่วนเงียบหาย ทนายความหลายคนยืดตัวตรงไม่กล้าขยับ ห้องทั้งห้องถูกกลืนเข้าสู่ความเงียบ เหลือเพียงเสียงหัวใจของหญิงภารโรงที่เต้นแรงเหมือนกลองศึกซีอีโอตะโกนก้อง แกคิดว่าแกคือใครถึงกล้ามายืนท้าทายฉันในห้องนี้ เสียงของเขาสะท้อนกระแทกผนังกระจก จนบางคนสะดุ้งเฮือกเหมือนถูกฟาดด้วยแส้ หญิงภารโรงยืดตัวขึ้น น้ำเสียงเธอมั่นคงจนทุกคนจับได้ถึงพลัง ฉันคือคนที่พวกคุณพยายามทำให้ไร้เสียง แต่วันนี้เสียงของฉันดังกว่าที่คุณคิด คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางห้อง หุ้นส่วนหญิงคนหนึ่งลุกขึ้นอย่างช้าๆ มือเธอสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ฉันเห็นด้วยกับเธอ เสียงเก้าอี้เลื่อนดังขึ้นเป็นชุด หุ้นส่วนอีกสองสามคนลุกตาม สีหน้าเต็มไปด้วยความกังวลปนความหวาดกลัว แต่พวกเขาไม่ยอมนั่งนิ่งอีกต่อไป ซีอีโอมองไปรอบห้อง แววตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ พวกแกทั้งหมดคิดจะหันหลังให้ฉันงั้นหรือ ชายวัยกลางคนที่เป็นหุ้นส่วนหลักพูดขึ้น เสียงเขาเรียบแต่ชัดเจน เราไม่ได้หันหลังให้คุณ เราเพียงแค่เลือกที่จะหันหน้าเข้าหาความจริง คำพูดนั้นเหมือนคมดาบที่เฉือนกลางอกซีอีโอ เขากำหมัดจนเลือดซึมออกมาตามซอกนิ้ว สายตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวเหมือนสัตว์ร้ายที่ถูกล้อม หญิงภารโรงมองภาพนั้น หัวใจเธอสั่นแต่ไม่ใช่ด้วยความกลัว มันคือการรับรู้ว่าการต่อสู้เริ่มเปลี่ยนทิศ เธอไม่ใช่คนเดียวอีกต่อไป เธอสูดหายใจเข้าลึก เสียงพูดออกมาหนักแน่นจนทุกคนต้องหยุดฟัง นี่คือสิ่งที่คุณกลัวมาตลอด ไม่ใช่เอกสารไม่ใช่เงิน แต่คือความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา ห้องประชุมทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบ จนแม้แต่เสียงแอร์ที่พัดเบาๆก็ชัดเจน หุ้นส่วนบางคนหันไปมองหน้ากัน บางคนพยักหน้าอย่างเชื่องช้า ทันใดนั้นซีอีโอก็ตวาดเสียงดังลั่น ฉันไม่ยอมให้ใครมาแย่งสิ่งที่ฉันสร้าง เขาก้าวขึ้นไปบนโต๊ะประชุม เสียงรองเท้ากระแทกไม้โอกอดังสนั่น แววตาเต็มไปด้วยความวิกลจริต ทนายความหลายคนรีบถอยหนี หุ้นส่วนบางคนตะโกนห้าม แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ซีอีโอยืนเหนือทุกคนราวกับเผด็จการที่สิ้นสติ หญิงภารโรงเงยหน้ามอง แม้ร่างเธอจะเล็กแต่ดวงตาเธอไม่สั่น เธอก้าวไปข้างหน้า เสียงรองเท้าผ้าใบเสียดสีกับพรมเก่าดังชัดเจน คุณอาจยืนอยู่สูงกว่าฉันตอนนี้ เสียงเธอดังก้อง แต่ความจริงจะดึงคุณลงมา ไม่มีใครหนีมันได้ คำพูดนั้นทำให้ห้องทั้งห้องสถาน หุ้นส่วนหลายคนเริ่มเคลื่อนไหว บางคนยืนข้างหญิงภารโรง บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเหมือนจะบันทึกภาพ ซีอีโอกัดฟันแน่นจนเส้นเลือดปูด ดวงตาแดงฉานเต็มไปด้วยความคลุ้มคลั่ง เขาแผดเสียงสุดท้ายออกมา งั้นพวกแกทั้งหมดก็จะล้มไปพร้อมกัน เสียงของเขาก้องสะท้อนราวกับฟ้าร้องกลางห้องกระจก และในวินาทีนั้นเอง ความเงียบก็แตกสลาย ทุกสายตาจับจ้องไปยังการเผชิญหน้าที่ไม่มีใครถอย เสียงคำรามของ CEO ทำให้ห้องประชุมสั่นสะท้าน หุ้นส่วนหลายคนรีบถอยหนีไปจนเก้าอี้ล้มระเนระนาด บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นบันทึกภาพ ใบหน้าตื่นตระหนกผสมความไม่เชื่อ ไม่มีใครเคยเห็นเขาในสภาพเช่นนี้มาก่อน หญิงภารโรงยังคงยืนอยู่ที่เดิม แสงไฟสะท้อนบนดวงตาที่แน่วแน่ เธอไม่ขยับถอยแม้เพียงก้าวเดียว เสียงหัวใจเต้นแรงดังสะท้อนในอก แต่ไม่ใช่ด้วยความกลัว มันคือจังหวะของความกล้าที่เติบโตขึ้น CEO กระแทกส้นรองเท้าลงบนโต๊ะไม้โอกอ เสียงดังเหมือนระฆังแห่งความบ้าคลั่ง เขากวาดสายตามองรอบห้อง ใบหน้าของเขาแดงก่ำเส้นเลือดที่ลำคอเต้นแรง พวกแกมันก็แค่คนขายวิญญาณให้ความอ่อนแอ หุ้นส่วนชายวัยกลางคนที่เคยสนับสนุนหญิงภารโรง ก้าวออกมายืนข้างเธอ เสียงเขาชัดเจนและดังพอให้ทุกคนได้ยิน ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความกล้าที่คุณไม่เคยมี เสียงนั้นทำให้ห้องทั้งห้องสะเทือน หุ้นส่วนอีกหลายคนเริ่มทยอยลุกขึ้น บางคนวางแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะเหมือนการปฏิเสธ บางคนขยับมายืนข้างหญิงภารโรง จำนวนผู้คนที่อยู่ฝั่งตรงข้าม CEO เพิ่มขึ้นทีละคน CEO กัดฟันกรอด เขาเหยียบแฟ้มเอกสารบนโต๊ะจนยับยุยี่ เสียงเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังปนบ้าคลั่ง บริษัทนี้มีอยู่ได้เพราะฉัน แกคิดว่าเสียงของภารโรงตัวเล็กๆ จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรือ หญิงภารโรงมองตรงไปที่เขา ริมฝีปากขยับออกมาชัดถ้อยชัดคำ ไม่ใช่แค่เสียงของฉัน แต่มันคือเสียงของทุกคนที่คุณกดขี่มาตลอด ทันใดนั้นหุ้นส่วนหญิงสูงวัยที่นั่งเงียบมาตลอดก็ลุกขึ้น เสียงเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยพลัง ฉันเห็นด้วยเราต่างก็รู้ดีว่าความสำเร็จนี้ถูกสร้างบนความเจ็บปวดของผู้อื่น เธอมองไปยังหุ้นส่วนรอบๆตัว พอได้แล้วถึงเวลาที่เราต้องรับผิดชอบ บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปทันที เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นราวกับคลื่นซัดเข้าหาฝั่ง บางคนเคาะโต๊ะเบาๆเหมือนแสดงการสนับสนุน บางคนหันไปสบตากับหญิงภารโรงด้วยแววตาใหม่ ความลังเลค่อยๆกลายเป็นการตัดสินใจ ซีอีโอตะโกนสุดเสียง พวกแกทั้งหมดมันก็เป็นแค่คนทรยศ เสียงเขาดังก้องสะท้อนเหมือนสัตว์ป่าที่ถูกต้อนจนมุม เขากวาดแขนปัดแก้วน้ำและเอกสารตกกระจายเต็มพื้น น้ำสาดไปทั่วราวกับเป็นสัญลักษณ์ของการแตกสลาย ทนายความบางคนยกโทรศัพท์ขึ้นโทรออก เสียงกระซิบว่าเรียกความปลอดภัยเข้ามาเดี๋ยวนี้ดังลอยในอากาศ หุ้นส่วนหลายคนขยับเข้าใกล้หญิงภารโรง สร้างแนวป้องกันบางๆระหว่างเธอกับชายที่กำลังบ้าคลั่ง หญิงภารโรงก้าวไปข้างหน้า เสียงฝีเท้าเธอชัดเจนท่ามกลางความสับสน คุณสร้างบริษัทนี้ด้วยเงิน แต่คุณไม่เคยเข้าใจเลยว่ามันจะพังทลายด้วยความจริง คำพูดนั้นก้องสะท้อนเข้าไปในอกทุกคน หุ้นส่วนที่ลังเลอยู่ก่อนหน้านี้เริ่มปรบมือเบาๆ เสียงปรบมือแรกนั้นเล็กน้อยแต่มั่นคง จากนั้นเสียงปรบมือก็ดังขึ้นทีละคนสองคน ก่อนที่ทั้งห้องจะเต็มไปด้วยเสียงกึกก้อง ซีอีโอหันซ้ายหันขวา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตระหนก แววตาที่เคยมั่นใจกลายเป็นความว่างเปล่า เขาเหมือนสัตว์ร้ายที่รู้ว่ากำลังจะถูกโค่นล้ม หญิงภารโรงยกเศษสัญญาที่ฉีกขึ้นสูง เสียงปรบมือหยุดชะงักชั่วครู่ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอ เธอพูดด้วยน้ำเสียงชัดเจน นี่คือจุดเริ่มต้นไม่ใช่จุดจบ เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หนักแน่นและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม ห้องประชุมที่เคยเงียบและน่ากลัว กลับกลายเป็นห้องที่เต็มไปด้วยเสียงของการปลดปล่อย ซีอีโอยืนตัวสั่น ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนสิ้นสติ เขาก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ เหมือนตึกสูงที่กำลังเริ่มพังทลายจากฐานราก และในวินาทีนั้นเอง ทุกคนรู้ดีว่ารัชสมัยของเขากำลังถึงจุดสิ้นสุด หญิงภารโรงไม่เพียงแค่ฉีกสัญญา เธอได้ฉีกอำนาจที่ผูกมัดผู้คนมายาวนาน เสียงปรบมือยังคงดังก้องในห้องประชุม คลื่นเสียงสะท้อนระหว่างผนังกระจกใสราวกับเป็นคำตัดสินของประชาชน ซีอีโอยืนนิ่งอยู่กลางเวทีแห่งอำนาจที่กำลังสั่นคลอน ใบหน้าแดงก่ำดวงตาสั่นไหวราวกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง ทนายความสูงวัยลุกขึ้น เขาปรับแว่นตาช้าๆแล้วเอ่ยด้วยเสียงเรียบ แต่ชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน ในฐานะที่ปรึกษากฎหมายของบริษัท ผมขอประกาศว่าท่านได้สิ้นสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งทันที เนื่องจากการกระทำที่ทำให้บริษัทเสียหายและหมดความน่าเชื่อถือ ความเงียบแผ่คลุมชั่วขณะ ซีอีโออ้าปากเหมือนจะตะโกน แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ความโกรธและความกลัวเกาะกลุ่มจนเขาแทบหายใจไม่ออก หญิงภารโรงก้าวออกไปกลางห้อง ในมือยังคงถือเศษสัญญาที่ถูกฉีก เธอมองไปยังผู้คนรอบๆด้วยสายตาสงบ วันนี้อาจเป็นจุดจบของสัญญา แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความยุติธรรม หุ้นส่วนหลายคนพยักหน้าช้าๆ เสียงปรบมือครั้งใหม่ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงแห่งความตื่นตระหนก แต่เป็นเสียงแห่งการยืนยันและยอมรับ ซีอีโอยืนเหมือนเงาร่างที่ถูกตัดออกจากโลก เขาเดินออกจากห้องประชุมไปช้าๆ เสียงรองเท้ากระทบพื้นเบาราวกับเป็นก้าวสุดท้ายของจักรวรรดิที่ล่มสลาย หญิงภารโรงยืนนิ่ง แสงไฟนีออนส่องลงมาบนใบหน้าเธอ เหงื่อที่เคยไหลอาบแก้มกลายเป็นประกายวาววับ เธอไม่ได้ยิ้มแต่ในดวงตามีแสงสว่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และเมื่อประตูห้องประชุมปิดลง ทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของคนคนหนึ่ง แต่มันคือจุดเปลี่ยนที่จะถูกจดจำในประวัติศาสตร์ของบริษัท วันที่ภารโรงหญิงธรรมดากลายเป็นผู้เขียนชะตาใหม่ด้วยมือตัวเอง